ចាប់បាននៅអ្នកប្រព្រឹត្តបទល្មើសហើយជាចុងក្រោយគឺរបៀបដែលមាននៅក្នុង
โดยโดยในวันนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตนำเสนอเรื่องหารือสองสองเรื่องหลักนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ เหตุการณ์นะครับในพื้นที่นะครับที่เราตรวจพบในในปีที่ผ่านมานะครับระหว่างฝั่งไทยแล้วก็กัมพูชา
ហើយរឿងฝ่ายไทย
ខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតឧទ្ទេសនាមក្រុមការងារខាងខេត្តកោះ កុង
ฝ่ายไทยได้ดำเนินการประชุมลำดับต่อไป
ខ្ញុំបាទឈ្មោះអុកសូតានាយករងរដ្ឋបាលសាលាខេត្តកោះកុង។
รองปลัดจังหวัดเกาะกง ខ្ញុំបាទ ពិសនាងបាទសូមគោរពអញ្ជើញ
ตำแหน่งทหารติดต่อ
ไทยและกัมพูชาครับ กับผมร้อย
ខាងភាគីថៃដូចខាងក្រោម
ขออนุญาตท่าน
สวัสดีท่านประธานและก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ
ครับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกหนึ่งแปดสองครับ
ประสานงาน
ក្រុមការងារប្រជុំនៅក្នុងថ្ងៃនេះ
ก่อนที่จะดำเนินการประชุมร่วมต่อไป
អឺមុននឹង
ประสิทธิผล
ហើយនឹងមានលទ្ធផលជាការប្រគល់ឧបករណ៍កីឡា
ให้กับผู้แทนจังหวัดเกาะกง
ដល់តំណាងមកពីខេត្តកោះកុង
และพี่น้องประชาชน
ហើយនឹងបងប្អូនប្រជាថៃកម្ពុជា
ประจำปีงบประมาณพ.ศ.
អស់លោកលោកស្រីក្នុងអង្គប្រជុំទាំងអស់គ្នាបាត់ក
และประชาชนทั้งสองประเทศ
និងប្រជាពលរដ្ឋទាំងពីរតាមគោលនយោបាយ
เย็นนะครับ หนาวจริงๆฝีมือฝีเท้าจัดจ้านมากเลยอ้าวบอลลงไปลงมาผู้รักษาประตูเอาไปเลยประตูบ้านเรากลับไปที่ประตูก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านไปตรงกลางไปที่สิบแปด สิบแปดจะเปิดทำไมลากไปจะยิงได้ที่ไม่ไม่ยิงครับยิงเรียบร้อยครับหลุดออกมา คนที่เลขาบัน มองมาหมอแล้วจิ้มจิ้มจิ้มโอ้ออกข้างไป